โยมจ๋า หลายรอบแล้ว โยมไม่โยมหลายรอบแล้ว ต้องให้คนอื่นบ้างนะจ๊ะ ต้องให้คนอื่นบ้างนะคะ
เอาแล้วชูมือกันชูมือกัน <laughs> ไป
โยมรับของแล้วโยมออกเลยนะ อ่ะหนูน้อยจับแชมป์ได้แล้วจ้ะ
ไม่ให้ เอิร์ธมาเนี่ย พอแล้วไปลองพูดนะ
เอาถุงยังชีพก็มาเลยนะครับ ไปเลยนะครับเดินตรงไปเลยครับไม่ย้อนสอนนะจ๊ะไม่ย้อนสอนใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แบ่งคนอื่นได้จ้า คนอื่น ถุงยังชีพรับเสร็จก็ไปเลยนะครับ ใครจะเอาถุงยังชีพก็บอกพี่เขาเลยนะจ๊ะแล้วก็เดินออกไปเลย ออกไปเลยครับไม่ย้อนสอนนะจ๊ะเดี๋ยวรถติด
ไหนจ้ะ
นี่เลยครับ รับถุงยังชีพเสร็จก็เดินออกไปเลยจ้า ไปรับถุงยังชีพเสร็จก็เดินออกไปเลยจ้า
ไม่ต้องเห็นทั้งตัวนะ
เรียบร้อยดีครับตอนนี้ไอติมหมดแล้วไอติมหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่หมูย่างกับ ถุงยังชีพ ขอเจริญพร ทุกท่านที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร
ใครจะทายโหด
ไหว้พระที่วัดตะโกวันนี้ สำหรับในเวลานี้
ดูดิว่ามันหาเราไม่
คือ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานั้น ของทุกวัน ออกก่อนได้เลยนะ
เอิญอยู่ผมเอิญอยู่ผมกับอยากฮะ
เพราะเดี๋ยวจะมี ทานของวัดตะโกเองนะครับตอนนี้ยังไม่พร้อม ตอนนี้รับของพี่น้องประชาชน ที่มีจิตศรัทธา มาร่วมทำบุญไปก่อนนะครับ